สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ก็เดี๋ยวพักสักครู่นะคะ
ผู้หญิงอย่าเข้ามาใกล้นะครับ
อย่าเพิ่งเข้ามา
อย่าเพิ่งเข้ามา
อากาศไม่เข้าครับ
อากาศไม่เข้านะอาสาเราไปไหนหมดอ่ะพี่อย่าอย่ามองถ่ายครับอาสาช่วยถ่ายช่วยกันคนออกให้ผมหน่อย
อากาศไม่เข้าจริงๆครับ
ครับขอลองก่อนครับเพราะว่าอากาศอากาศมันร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ท่านแป๊บหน่อยแป๊บ
เข้าร่มเด้อเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน ไม่ต้องตากแดดนะนั่งในร่มหาร่มนั่งนะจะได้ไม่ร้อน
ยี่สิบสี่กิโลฮอดกาบเชิง จากแผนที่ครับยี่สิบสี่กิโล อันนี้ทางหลักครับ
หาลม หาที่พักก่อนครับพอสิบห้านาที
มันมีทางซ่อนกันอยู่นี่ที่มันที่จวบกัน ไอเส้นสีฟ้าๆนี่มันบอก อันนี้ที่เขาอำเภอครับ ทางพี่มันเป็นแบบอ้อมอ้อมเขากลับเชิงบางทีมันเป็นทางอ้อม ครับอันนี้อันนี้อันนี้เขาต้องเขาอำเภอครับ หมู่บ้านตรงนี้ครับ มันจะเป็นอำเภอ เขาต้องพาบนนี้ไว้ตอนที่เขากลับเชิงครับมันที่มีหมู่บ้านเป็นยอมเป็นยอมอยู่ครับ ไปถึงทางทะลุที่ ครับวันนี้ละคนที่หลาย แต่น่าจะติดติดคนอยู่แต่ที่หนึ่งครับนี่กับหมู่บ้านนี่กับหมู่บ้านครับ นี่กับหมู่บ้าน ตอนนี้เขาอยู่นี่ คือนี่ มันเป็นหมู่บ้านไปหมดเลยครับ ตรงนี้ครับ มีแต่บ้านคนครับเลี้ยงไปเลย ก็เลี้ยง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 ก็ต้อง นี่คือหมู่บ้านครับเป็นหมู่บ้านไปเลย หมู่บ้านตั้งแต่ที่มีรถหมู่บ้านเนี่ยก็ มีว่างๆแต่อาจจะมีรถมาจอดอยู่ตามข้างทางก็ได้ครับ นั่นแหละครับ อาจจะซ่าแน่ แต่เขากันนะ
ที่ที่ที่เลยหมู่บ้าน ห้องน้ำมีด้านหลังไปประมาณย่างไปนี่ประมาณ
หมู่บ้านหลาย
ย่างประมาณสองโลแล้วสิว่างสิว่างหลายโลอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นบ้านเป็นบ้านแล้ว
ยังมั้งช่วงว่างของโล
แม่แม่นว่าวันนี้วันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นเป็นหมู่บ้านเป็นย่อมย่อมแล้วกันมันก็สิว่ากระจายกระจายแบบนี้แล้ว
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงหกนาทีครับ ครับ
เข้าหมดแล้ว เข้าหมดแล้วครับ เข้าร่มหมดแล้ว เราจะวิ่งเราเดินเส้นไหน เชื่อ
มันมีสี่แยกอ่ะ เราต้องไปถึงสี่แยกให้ได้ก่อน สองสองสี่อ่ะ
ของผมมันไม่มีสี่แยกเลยเป็นสามแยก
มันเป็นสี่แยกสี่แยก
เออสี่แยกนั่นแหละ สี่แยกเลี้ยวขวาเนาะ
นั่นแหละ ถ้าเข้าอำเภอ เข้าอำเภอปุ๊บเราจะติดอำเภอ
ไม่ถ้าเป็นถ้าเราเลี้ยวขวามันจะเป็นทางตรงไง
ใช่ ตรง ตรงเข้าอำเภอนั่นแหละ เข้าอำเภอ
เพราะเราจะไปเส้นนี้ใช่ไหมล่ะ เราไปเส้นนี้ใช่ไหมเราจะเดินไปเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่นี่เราจะเจอมันจะขึ้น นี่เนี่ยมันมันมันจะวนกันอยู่ ตรงแยกเนี่ยแยกแยก มันเป็นสี่แยกนี่นี่สี่แยก
นี่เนี่ยสี่แยกนี่
เออ นี่แหละ ก็คือถ้าเราเข้านี่ใช่ไหมมันจะอ้อม
อ้อมมาดิ
เออ
เราตัดตรงถ้าตัดตรงเส้นนี้
เออแต่ตรงเนี่ย
เนี่ย
ตรงนี้จะเป็นอำเภอ
เห็นไหมเราก็ไม่ต้องเข้าอำเภอเราเดินตรงออกนี่ไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นแหละ เดินตรง ไม่ไม่เราเราเราต้องถึงสี่แยกนั้นก่อน
ถึงเอาสี่แยกนี้กี่กิโลนะ
ยังยังยังไม่ถึงง่ายใจเย็น ตอนนี้ญาติโยมเยอะ พี่ต้องดูพื้นที่แบบไอ้นี่
ก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบกว่าโลถึงแยก
ใช่ไม่ต้องรอ นี่คือหมู่บ้านเด็ก คือหมู่บ้าน นี่ก็คือหมู่บ้านตลอดทางเลย นี่เนี่ยสี่แยกเนี่ย เออสี่แยกเนี่ย เนี่ยสี่แยกเนี่ยเราเราเราจะเลี้ยวขวา ถ้าเราตรงไป เนาะ
ถ้าทางลัดมันจะใกล้กว่า
ใช่ ทางนั้นเราเราเข้าสี่แยกเลี้ยวขวา
แมนไปถึงจุด
ขวา
เลี้ยวขวาไปเลย นี่ไงถึงสี่แยกนี้เราก็เลี้ยวขวาเนี่ย
เออสี่แยกบ้านกูอ่ะเออนี่แหละ
นี่ใช่หลัก
นี่แหละ เออนี่แหละสอง
สี่แยกทิ้งเสียงหน่อย
สองสองสี่
นี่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 
เออนี่แหละ
เห็นไหมแล้วเดินออกนี่ใช่ไหม
ออกนี่เลยเรายิงตรงมานี่เลย
สองหนึ่งสี่นี่นี่ทางตรงเลยนี่
เออนั่นแหละ แต่เรายังไปไม่ถึงนู่น คือนี่นี่นี่ เราปักเนี่ย คือให้อยู่ตรงนี้ก่อน ก็คือได้สาม
ก็น่าจะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ยี่สิบสี่กิโลที่เราที่ผมปักหมุดไว้ ก็คือกาบเชิงปักหมุดแล้วกาบเชิง
บ้านเจริญสถานีวัดแก้วมณี แต่เดี๋ยวนี้คือวัด กลับเชิง
ไม่ก่อนก่อนกลับเชิงมีอยู่ ก่อนกลับเชิงมีวัดอยู่
แล้วตรงสี่แยกนี่เหรอ
ไม่ใช่มันมีอยู่ตามหมู่บ้าน
มันใกล้ไป
ไม่เราต้องไม่เราต้องดูคนด้วยนะ
ผมว่าน่าจะเลยนี่เลยสี่แยกไปเนี่ย ตอนนี้น่าจะเดินเลยเลยสี่แยกนี้อยู่แล้ว
ก็นี่ก็ได้ตรงสี่แยกมา เลี้ยวขวาตรงไป เมื่อกี้วัดอะไรวัดอะไร
นี่
อืม
เอาเตรียมตัวครับตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเลยเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะออกแล้วนะครับไปตั้งแถวรอเลยครับ เร็ว
ค่ะ ตอนนี้หลวงปู่ท่านพักอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ อากาศร้อนมาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาร่วม นมัสการนะคะ หลวงปู่แล้วก็รับชมนะคะ หลวงปู่ที่ YouTube ช่องตั้มดั้มซิ่งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของทางช่อง
เดี๋ยวเป็นรูปหลวงพี่แบบมันสุดยอดอ่ะ
นะคะ
นาทีสุดยอดกับเขา
ด้วยนะคะ
ครับผมเขาน่าจะแบบสุดยอดอะแบบแต่งตัวมาเรียบร้อยได้ได้ภาพแบบ
มีห้องน้ำหลวงตาจะเข้าไหม หลวงตาบอกว่าลูกแต่งตัวไม่ร้อยยังจะถ่ายรูป ไปลงไปให้ชาวโลกชมอีกเลย มาให้ผมขึ้นตัวของเขา
เอา เอามาชื่อ
เอามาไหมล่ะไม่ได้ลืมอีกเด้อ
โอ้
นั่นอ๋อนี่ลืมใช่ไหม
อาปาเช่อยู่ในถุงผมรู้สึกเหมือนจะเป็นหวัด มันมันมันคอลงไปอยู่ในเสมหะ
ถึงบ้าน ไทย เมื่อวานถึงบ้านไทย สัญญาพลาตอนนี้ ติดว่าเช่นอีก
คนที่ผมเริ่มจะเป็นจะเป็น
อยากแก้เขต ถ้าเราเริ่มเจ็บเจ็บจมูกใส่หมดเดี๋ยวจะเป็นเป็นหวัด
ครับครับ
หวัดจะลงคอน่ะ
บอกครับ ยากไหมครับ ครับ ก็ประมาณไอ้ตรงสี่แยกเลยบ้านกู่เรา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 เลี้ยวขวา
ยังยังไม่ระบุนะ เพราะว่าต้องดูเวลาและเส้นทาง
แต่ ใช่ไอ้เส้นสองสองสี่
คือเดินประมาณช่วงบ่ายสองถึงจะเช็ควัด
พี่ลองลองตะเวนตะเวนเลยเลยขนาดนั้นไว้ก่อนเลยเลยไว้ก่อน
วัดที่ใกล้ที่สุด
จะออก
แต่ยังไงเราค่อยประสานกันใหม่พี่
ถนนไอเริ่มจากปราสาทปีเนาะ
โอเคพี่โอเค
ค่ะ หลวงปู่จะเดินทางต่อแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับหลวงปู่หลวงปู่
ท่านใดที่เข้ามารับชมให้ร่ำให้รวย
ปู่จากเดินมา
ห้ามสัมผัสตัว
นะคะ
ระยะทางไกลพอสมควรนะครับแล้วก็
ท่านนะห้ามสัมผัสตัวท่าน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ท่านก็ พักเหนื่อยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็